จ้า หวัดดีจ้า ทวีทรัพย์ ค้าไม้ค่ะ มาค่ะ มาเก็บตะปูซอยกัน ตะปูออกจากไม้นี่แหละ เก็บตะปูช่วยกัน กำลังสิดูดตะปูขาย สภาพของร้านก็เป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ บ่มีหยังหลายดอกจ้า เห็นตะปูหลายๆ ก็เลยอยากลงให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทวีทรัพย์ ค้าไม้แหน่เด้อจ้า